อืม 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 มีมั้งนะเศษนี่มั้ง เริ่มคลิปก็แบบตลกเลยอะ ลม เสียงลม อืม อื้อฮือ ลม เตือนหรือไม่เตือนไม่รู้ อุ๊ย เสียงลม ค่ะ ดูย้อนหลังนะ จะบอกว่า ความวุ่นวาย story ก็คือ หอบเสื้อด้วย อุ๊ย ไปกินมาหลายสายพันธุ์มากนะคะ รอคลิปแล้วกัน คลิปคือรวมมากวันเนี้ย รวมมันทุกอย่าง อืม สวัสดีค่ะ น้องแมม อันนี้คือโยสึโฮชิ นะคะ 4 ดาว อืม อร่อย เขาก็เดินเข้า เราก็จะเดินออก คนเยอะมากวันเนี้ย เราไปดูสายพันธุ์อื่น เด็กเยอะค่ะ ยายแม่คือโดนใครไม่ได้เนาะ อันตราย ยัง แต่
ケイタくんいた？
คนเยอะ เขามากันเดี๋ยวนะ กำลังจะไป อุ๊ย ทันด้วย สวัสดีค่ะพี่นี สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ ลม หนาว อยากกินหลายสายพันธุ์มากทุกคน แต่ตรงเนี้ยเยอะมาก แต่ไม่รู้เขาเปิดอะไรนะ เดี๋ยวนะ ขอวางเสื้อก่อน ขอวางเสื้อนิดนึง มา ที่ทำคลิปหลายคลิปมาก จำไม่ได้ว่าทำคลิปอะไรไปบ้างนะคะ ไป คาดิโน่ เฮานี้อร่อย คน จะบอกตรง อืดมาก เฮานี้นะคะ
鉄板いらんのだ。
เฮานี้มีหลายสายพันธุ์ เบนีธรรมาก็มี ไป แต่ไม่รู้ว่าเขาเปิดไหม ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ละพี่ แต่ก็อาจจะหนาวสำหรับคนไทย มา เราไปดู เข้าไม่ถึงนะคะ เบนีธรรมาเข้าไม่ถึง อุ้ยเบนีธรรมาลูกใหญ่มากทุกคน แต่เราเข้าไม่ถึง อันนี้ก็เป็น อมรินทร์ อมรินทร์เขาก็เปิดอยู่นะ แต่คนเยอะ เดี๋ยวนะทุกคน
パパに垂れちゃうの
นี่อันนี้ ฮารุฮิ อมรินทร์มีอยู่แค่นี้ แต่อมรินทร์มีอยู่2ล็อก
アマリンここ。あ、やっぱりサンちゃんがいる。
คน ก็จะแบบ <laughs> ไม่เหลือ
グルメなとこにはサンちゃんがいる。アマリンだと思って。
น่าจะเวียนหัวกันนิดนึง ไม่ต้องเวียนหัว มา ไปกินคาโอลิโน่กัน <coughs> รู้ไหมว่า 20 กว่านาทีนะ ที่ทำคลิป ไปนะคะ มา ก็ตอนไลฟ์สดก็จะเรื่อยๆนะทุกคนนะ อย่าคาดหวังอะไรเยอะ นี่ คาโอลิโน่ อร่อย อันนี้คาโอลิโน่ ลูกไม่ใหญ่นะ แต่บอกก่อนว่ารสชาติเขาได้ โอ้โห ทุกคนดู หอม สมชื่ออะ ทุกคน เนี่ย สุกร้อย นี่สุกร้อย ฝากกดไลค์กดหัวใจให้หน่อยนะคะทุกคน แม่เขาแบบ <chuckles> อิ่มมาก อิ่มมากอะทุกคนนี่อันนี้100นะคะ เห็นไหม เห็นข้างบนไหม ถ้าพี่นี่ไปโอซาก้าไม่ค่อยจะหนาวอะว่า แต่ก็เย็น ทุกคน มีเวลาอีกนิดเดียว มาไลฟ์แป๊บเดียวนะ เพราะว่าพี่รัฐอะ ยัดมาเยอะมาก อร่อยค่ะ บอกเลยว่าอร่อย มันลูกใหญ่นะทุกคน มันมีนะลูกใหญ่ แต่คนก็จะอยู่เป็นล็อกหมดเลย เกือบทุกล็อก เราก็เลยพยายามที่จะเดินหนี เพื่อไม่ให้ ทุกคน เพื่อไม่ให้โดนเขานะ นี่ หอมค่ะ นะ เบนนี่หอมแปะ แต่ปีนี้ เรามีความรู้สึกว่าเบนนี่อ่ะ มันไม่เหมือนทุกปี ไม่ใช่เบนนี่ คาโอลิโน่ มันหอม มันหอมแต่มันแบบ ไม่เหมือน ไม่ฉ่ำเหมือนทุกๆปีอ่ะ อันนี้คือไม่ร้อยนะทุกคน ลูกใหญ่ก็จริง ไม่อร่อย
紅玉じゃないってこと？
อันนี้เรามา อมริน มา บอกเลยแต่ละสายพันธุ์นะ รสชาติต่างกัน แต่ไม่ต้องกลัวหรอก <coughs> อันไหนที่ดังๆ อันไหนที่ดังๆ มันหมดเร็วทุกคน ถ้ารัฐให้ดูเพนไปปุ๊บทุกคนบอกว่าพี่รัฐเดินเข้ามาทำไมเนี่ย คือมันต้องเดิน เพราะว่ามันไม่เดินมันก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวจะแพนให้ดูนะ ไอ้ตัวนี้จะเป็นฮารุฮิ ฮารุฮิรัฐว่า รัฐไม่ค่อยชอบอะ ถามว่าอร่อยไหมกินได้ค่ะ เดี๋ยวนะ เราจะแพนให้ดู นี่ เห็นไหม ไม่ชอบนะแต่เด็ด นี่ ทุกคน อันนี้เป็นสายพันธุ์ลูกเล็กนะคะ อืม อืม อร่อยไหม อืม อร่อยทุกคน อืม วันแดดออก อืม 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 เห็นไหม การปลูกของเขาอะ แล้วก็ไม่รู้นะ ว่าเขาปลูกยังไง แต่เขาลูกเขาอะจะมีออก จนถึงเดือน อะไรนะ อันนี้ฮารุฮินะคะ พฤษภา นี่โยซึโฮชิ เมื่อกี้เรากินมาแล้วนะ แล้วทำคลิปแล้วด้วย มันมีคลิปนะ โอ้ย เดี๋ยว ขอบคุณค่ะ ให้ดูพื้นขอโทษนะคะ คนเยอะ รัฐก็เลยให้ดูพื้น เดี๋ยวนะ ให้ดูเสย ทุกคน มันเยอะแต่เขาปิดไง เราก็เข้าไม่ได้ เนี่ยมันเยอะนะคะ อันนี้เป็นเฮาที่เฮาอี เฮาอีก็จะมีคาวดีโน่นะ แต่ก็ไม่แน่ช่วง 11:30 อาจจะมีนะ ใครมาก็แบบ ที่นี่อะ โอ๊ย ที่นี่เขาเปิด3 ช้อย โอ๊ย โอ๊ย กระดงกระเด็นเลยนะ ไปอีกเฮาหนึ่งก็ ต้องออกแหละ คาวดีโน่อร่อยค่ะ เฮานี้ ไปอีกเฮาหนึ่ง วันนี้คุณลุงหยุด จริงๆอ่ะรัฐจะไม่ได้มานะ แต่คุณลุงบอกว่ามาได้เลยเธออ่ะไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องจองเดี๋ยวฉันจองให้ ก็เลยโอเนไงแกก็เลยขอร้องแก ว่าเนี่ยอาทิตย์เนี้ยฉันไม่ได้ ฉันจองไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแกเขาเลยบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเดียวใช่ไหม เขาก็เลยให้นะ เราก็เลยนี่เดี๋ยวเราเข้าอีกเฮาส์หนึ่งนะคะแล้วไม่ได้อ่านของใครแล้วขอโทษนะทุกคนนะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะอุ๊ยありがとうございます。閉めますよ。 <laughs> はいเขามีเหมือนขายนะทุกคนมาดู นี่คุณลุงไม่อยู่ไม่งั้นจะถามซื้อ ทุกคนดู <chuckles> พูดเล่นนะ อันนี้นะก็คือเขาให้ผึ้งเลี้ยงด้วย เขาคงจะซ่อมไอ้ต้นที่ ตายหรือนู่นนี่นั่น ไป อันนี้ก็จะเป็น อากิฮิเมะกับเบนนี่ฮอปเป้เฮานี้จะอร่อย อร่อยเจ้าหญิง สวัสดีค่ะ ว้าวทุกคน เดี๋ยวฉันไว้ก่อน คนอยู่หลายเฮ้ย มาฉันว่าฉันจะไม่กินทำคลิปไปแล้วนะ แต่ไม่ใช่เบนนี่ แต่ไม่ใช่เฮาส์นี้ทุกคน เฮาส์อื่นอุ้ยเจ้าหญิงเจ้าหญิง คนเดี๋ยวขอชิมก่อน เดินเร็วนิดนึง เวลาหมดแล้ว อืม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  เจ้าหญิง เจ้าหญิง อืม ทุกคนอันนี้เจ้าหญิง เจ้าหญิง โอ้โห เจ้าหญิงมันต้องยาวๆไงทุกคน ที่เราสัมผัสมันต้องแบบนี้ แต่นี่มันยังกินไม่ได้นะ นี่เจ้าหญิงดู นี่ เจ้าหญิงมันต้องอย่างนี้นะจ๊ะ นะ นั่นแต่ว่ามันยังไม่ร้อยแล้วจะไม่เด็ดนะคะว้ายทุกคนดูฝั่งนี้ เห็นไหมมัวแต่มองอีกฝั่งมันมีสองฝั่งนะคะ ทุกคนนี่เป็นอย่างนี้ เห็นไหม เรามัวแต่มองอีกฝั่งหนึ่งจนเราลืมอีกฝั่งหนึ่งไปว่าฝั่งนี้โคตรใหญ่เลยดูดิ ดูดิ ฉันจะกิน ทุกคนเดี๋ยว กลับกล้อง กลับกล้องกลับกล้องเราต้องกลับกล้อง โอ้ โอ้ แล้วมือก็ถือกล้อง นี่ นี่ อืม อา อืม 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 จะหมดเวลาแล้วมั้ง อืม แดงมาก อือฮึ อืม เจ้าหญิง อืม อืม มันใหญ่มากทุกคนเนี่ย ไม่มีใครเห็น ไม่ใช่ไม่มีใครเห็น เห็นไหม คนจะเดินกันฝั่งนี้ ส่วนมากไม่มองอีกฝั่งหนึ่งมันก็เลยทำให้คนเด็ดฝั่งเดียว นึกออกปะ โอ้ย เธอ โอ้โหท้องฉันจะแตกไหมอะนุ้ย อืม ดู เจออีกแล้ว โอ้ทั้งใหญ่ทั้งแดง คือเยอะมากเห็นในช่องเห็นในกล้องยังไม่เยอะ แต่พอดูลูก ลูกไม่เล็กนะจ๊ะ อืม ใครบอกขอคลิปนะ รัฐทำให้แล้วแต่อีเฮานั้นอะ เฮาเออะวันนี้ไม่ค่อยแดง รัฐลืมไปว่ามันมีฝั่งนี้แล้วก็วิ่งไปเอไง อืม แดงมาก อืมๆ เป็นบางคนน่ะเขาก็จะกินแต่ไอ้ตรงที่มัน เบนนี่ฮอปเป้รัฐไม่กินนะคะวันเนี้ยนัดมันก็อร่อยแหละ คือ รัฐจะบอกว่า บางคนเขาฉลาดเขาจะกินแต่ไอ้ตรงนั้นมันน่ะ ตรงอะไรไม่ใช่ขั้วตรงก้นมันน่ะมันจะหวานแล้วเขาก็ทิ้งเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะไม่ทำไงเพราะว่า ร้อน ร้อนมากทุกคน โอ้โฮ ดูท้อง ไม่อยากให้เห็นรู้ไหมว่าทำไมถึงกินได้น้อย ถ้าทุกว้ายคน ไปเห็นคลิป นี่ว่าจะไม่เด็ดแล้วเชียว มันร้อนมาก อืม อืม แดงมาก แดงแบบทะลุทะลวงอะ แดงแดงแบบ แล้วคน บางคนนะคะสวนนี้นะทุกคนไม่มีถึงบ่ายนะคะสวนนี้เขาจะเปิดให้แค่3รอบถ้าวันไหนที่สตรอเบอรี่เยอะ ก็จะมีรอบเที่ยงครึ่ง แต่ถ้าวันไหนที่ไม่มีเขาก็จะเปิดแค่2รอบนะคะคือ10โมงกับ11โมงครึ่ง นะคะและทุกคนจะไม่ได้เข้ามาล็อกที่เรากินไปแล้วตอน10โมงนะคะ เขาจะมีล็อกที่เขากั้นไว้อะนั่นแหละแล้วมันก็จะคนละฝั่ง ไม่ต้องห่วงเลยว่าเข้ามาแล้วจะไม่ได้กินนะคะ เฮาส์นี้คือที่เนี่ยสวนเนี้ยคือแบบโอเคอะเขาจัดการระบบโอเคในการที่ว่าลูกค้าเข้ามาแล้วต้องได้กิน นั่นแหละ ทุกคน คนเยอะ กี่นาทีแล้ว มาทางนี้เดี๋ยว นี่ คือคนบางคนอาจจะไม่รู้งานจะไม่รู้อะดูท้อง ไม่อยากจะบอกเลย ถ้าบอกว่ามีน้องทุกคนจะตกใจ <laughs> น้องสตรอเบอรี่ น้องว้ายทุกคน จริงนะเราว่าเราจะไม่เด็ดแล้วเนาะเราแบบเราอิ่มอะอิ่มจนแบบนี่ ดูลูกมันนี่แล้วฉันอดใจไม่ไหวอะทุกคนดู อุ๊ยมองหน้าฉันเพื่ออุ๊ย มองสองหน้าฉันอุ๊ยทุกคนดู โอ๊ยผู้หญิงอะ อยากเด็ด2ลูกมากอุ๊ยทุกคน ดู มันทำใจไม่ได้จริงๆนะ นี่ โอ้โฮเสียง เบื่อเสียงตัวเองมากคนดู ไม่มีคนเราก็ว้าย มันลูกใหญ่อะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแดงมาก เดี๋ยว ตรงนี้ไม่ค่อยตรงนี้ลูกไม่ยาวเดี๋ยวก่อนนะ มาทำลายข้าวของเขาตรงนี้ลูกยาวและแดงมาก อยากแพนกล้องแต่ขอกินให้ดูก่อน อืม อื้อฮือ อืม ลูกมันยาวมากอะ อืม โอ้โฮ อืม อืม ดูความแดง อืม อืมทุกคนหันหน้ามา ดู จริงๆอะมันเก็บได้เยอะมาก มันเก็บได้เยอะมาก แต่ท้องมันไม่เข้า <chuckles> อื้อฮือ อืม ลูกไหนเราไม่กินเราจะไม่ อืม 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 ลูกไหนเราไม่กินเราจะไม่จับ อิ่มนะทุกคน อิ่มมากๆ อันนี้คือ House F นะคะ ถ้ามาฝั่งนิชิ ก็คือ House F ก็คือซ้ายมือนะ ตรงที่เวลาเขาพูดอะ มันใหญ่มากอะ มันใหญ่จนแบบ แต่ปิดท้ายด้วยการ เดินให้ดูรอบนึง แล้วก็จะเดินกลับ อิ่มจริงๆทุกคน อยากให้เด็ดน่ะ อยากให้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาเดินบางคนบอกเดินช้าๆ พี่รัฐเดินช้าๆ ถ้าพี่ก้าวอย่างนี้นะ พี่ไม่ได้กินนะคะ 45 นาทีพี่หมดไปนะคะ คนดู โอ้ยลูกใหญ่ๆ เอาลูกไหนเด็ดกันเอาเด้อ มันเยอะมากนี่ ทุกคนดูฝั่งนี้ มันใกล้เกินฉันก็ไม่โฟกัส อันนี้คือไปดูคลิปดีกว่าเนาะ เพราะว่ากิน เฮ้ย เฮ้ย ลูกนี้อ่ะ ลูกนี้อ่ะ ต้องเข้าท้องเราอ่ะ พูดเล่น พูดเล่น ไม่ไหวแล้วจริงๆ เนี่ย ถ้าใครกินไหวก็ตามนั้นเลย เด็ดเอาเลยนะคะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ทุกคน มันเป็น2ชั้นค่ะ แล้วที่นี่นะ สะอาด เพราะว่า ไม่รู้สิ แล้วมีความรู้สึกสะอาด มันไม่ได้ติดพื้นเนาะ ไม่ได้ติดพื้น ไม่ได้ติดดินนะคะ ยังไงแล้วก็ขอบคุณทุกคนมาก เดี๋ยวรัดไปก่อนนะทุกคน หมดเวลาแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามคลิปให้หน่อยนะคะ เพิ่งคลิปอะนะ อยากดันให้มันถึงหมื่นเร็วๆอะ มัน 9,000 กว่าแล้วค่ะ ยังไงแล้วฝากด้วยนะ คลิปล่าสุดนะ ลูกใหญ่มาก โอเคไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้ง 44 ท่านค่ะ ขอบคุณไลค์นะคะ